สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวตัวหมอนผ้าห่มนะครับเป็นได้ทั้งหมอนแล้วก็ผ้าห่มนะครับสามารถพกพาได้ให้สังเกตตัวข้างหลังเนี่ยสามารถเป็นตัวเกี่ยวกระเป๋าเดินทางนี้ได้ด้วยนะครับผมก็ออกความพิเศษเลยโอเคข้างนอกก็จะเป็นหมอนหนุนนะครับหมอนหนุนก็ไว้หนุนก็นุ่มเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้จะทำมาจากผ้ากำมะหยี่นะครับผมตัวนี้ถ้าเป็นหมอนจะขนาด 25 คูณ 36 เซนติเมตรนะครับผมเรามาดูข้างในกันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับผมรูดออกมาจะมีซิปข้างบนนะครับแล้วก็แกะออกมาก็จะเป็นตัวผ้าห่มด้านในนะครับผม ตัวผ้าห่มก็จะเป็นผ้าแบบเดียวกับด้านนอกนะครับเป็นผ้าเหมือนผ้านุ่มๆเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับผมไซส์นี่ก็จะเป็นไซส์100 คูณ 160นะครับผมตัวเนื้อสัมผัสของตัวผ้าห่มก็นุ่มสบายนะครับผมไม่ได้บางหรือหนาเกินไปนะครับผมก็ถ้านอนในห้องแอร์เนี่ยว่าน่าจะกำลังอุ่นสบายกำลังดีเลยทีเดียวนะครับก็เหมาะมากสำหรับใครที่เหมือนถ้าเดินทางไปไกลๆหรือว่าใช้เวลาเดินทางนานหรือว่าต้องไปค้างคืนที่ไหนและที่นั่นไม่มีผ้าห่มนะครับผมหรือหมอนอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นอีก choice ที่สะดวกเวลาเดินทางอันนี้ก็จะช่วยทำให้เราอุ่นสบายมากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าใครที่ไปต่างที่แล้วอยากใช้ผ้าห่มของตัวเองมากกว่าอันนี้เราก็สามารถพกพาของเราไปเองได้ด้วยแล้วก็จะไม่กินพื้นที่ครับผมวิธีการเก็บก็ไม่ยากครับก็พับเหมือนตัวผ้าห่มปกติผ้าปกติทั่วไปเลยครับผม จับใส่เจ้าหมอนนี้ แล้วก็รูดซิป ก็ใช้เวลาไม่นานแล้วก็เก็บง่ายด้วยครับถ้าใครสนใจก็ทักแชทมาได้เลยครับ